ใส่มาบ้างเนี่ยฮะหายตัว ถ้าคุณหายตัวคุณแค่ดื่มนม อยู่เลย
แต่นี่อีกอีกขวดหนึ่ง
อุ้ยมีตั้งหลายขวดตอนเนี้ย
เนี่ยโอเคครับโฆษณาต่อไปครับ
เอ่อหายตัวเอ้ยต่อไปตาบอด
ต่อไปติดไฟครับ หนึ่งสองสาม
อุ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ โอ้ยไฟไหม้ เอ้า
ดื่มนมก็จบเอา
ยังไม่ได้ดื่มเลยเนี่ย
เอาเอาใหม่ดิ
เอาไง เอาดิ
เดี๋ยว
ไฟหายไหม้แล้วเนี่ย
นี่หายไหม นี่มันต้องอันนี้เว้ย
ฮะ อะไรเอ่ย
คุณปล่อยมันครับปล่อยมัน ดื่มนมดื่มนม
อุ้ย
ดื่มนม
ดื่มนมติดพิษติดพิษดื่มนมเอาติดพิษดื่มนมดื่มนมดื่มนม
ดื่มนม
หายพิษเลย
หายพี่ครับ
อุ้ย
ดื่มนม
โดน
ดื่มนม ดื่มนม
นมมันจะไม่พอดิวะ เฮ้ยนมหมด
วิกเกอร์อือ
โอ้ โอ้ยเดี๋ยวมันนึงโอ้โหเล่นซะเยอะเลย โอ้โห
ไงครับนม นมช่วยชีวิตคุณได้ครับเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ ต่อไปอะไรเลยวะโอ้โหโดนมาเยอะเลยเนี่ยโอ้โหฟื้นฟูต่อเนื่อง ทนทานนะทนไฟด้วยนะ ต่อไปอะไรดีวะต่อไปตาบอดยังให้ตาบอดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ตาตาบอดตาบอดนะ
ตาบอดยัง ตา โอ้ยตาบอดถ้าคุณตาบอดคุณแค่ดื่มนมเดี๋ยวไปนึง
เดี๋ยวยาตาบอดยังไม่ได้เลย
อ้าวแล้ว
รีบเลย ไหนครับเดี๋ยวหากัน ดูตอนนี้ก็ไหนเรือเร็วยาพิเศษไม่ได้ ตาบอดตาบอดตาบอด ไม่มีว่ะ
เอา
นี่ อันนี้ได้ไหมเดี๋ยว นี่นี่อันนี้ได้ไหม
อะ
หนึ่งสองสาม
อุ้ย อะไร มันคือ เชิงช้าโอ้โหเชิงช้า
เชิญค่ะ
ช้ามาก ถ้าคุณ
ยังไม่ได้
ถ้าคุณเชื่องช้าคุณแค่ดื่มนม เอาเหี้ยกดผิด
นนนนแล้วเปิดกล่องหาพี่
คุณเร็วเลย แล้วมันต่างกันจากเดิมตรงไหนวะเนี่ยอ๋อไฟไหม้ไฟไหม้
อ่าต่อไปอืม ไป
นมนมนม นมเอ้า
ยังไม่ได้ดื่มนม
ยังไม่ ยังไม่ทันดื่มนมไฟดับแล้วอะไรวะ
เออ นี่
ตาบอดตาบอดต่อไปตาบอด
นมนะครับสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป
ครับ ดื่มนมกันเย้ซอมบี
ครับ ดื่มนมชีวิต้
ดื่มนมแล้วเรียกซอมบี้ออกมาเลย
ชีวิต ร่าเริง
ดื่มนมแล้วจะร่าเริงมากคัง
ซอมบี้แค่ดื่มนมซอมบี้ก็ตาย
แค่ดื่มนมซอมบี้ก็ตาย ดื่มนม วืดซอมบี้ไม่ตายว่ะ
ไม่ตายละ
เอาได้
เฮ้ยซอมบี้
ซอมบี้ให้เหล็กโอ้โหดีมาก
อ่ะคุณลองเป็นต่อยก็ได้
เอาอีกแล้วอ่ะ มึงอีกแล้ว
ดื่มนมไอ้นี่ไงต่อยอันนี้
ไม่ต่อยวะ นมสึกหมด นมจะหมดแล้ว
เอื้อ
อุ้ย
อ้วอ้ว
อุ้ย โอ้โหโดนลมโอ้โดนลมโดนลม
ตายแล้ว
พอแล้วพอแล้ว